ตอนแรกก็ไม่ใช่ type หรอก แต่พอเริ่มชอบ เขาก็น่ารักมากกว่าใครทั้งหมดเช็ดแค่ สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉันนะครับเป็นรายการที่เอาสิ่งที่แคปในโลกโซเชียลมาให้ฉันดู แล้วฉันก็จะไปให้พวกคุณดูนะครับชื่นชอบยังไงหรือมีเรื่องราวที่แคปน่าสนใจยังไง inbox มาหรือว่าทักมาส่วนตัวหรือใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับว่าอยากมีเรื่องแคปอันนี้มาให้ดูนะครับพี่อยากให้มา on air ให้หน่อยได้ครับผมจะทำให้นะครับฉะนั้นวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูกันดีกว่านะครับไป ไอเราก็คิดถึงเก่งซะด้วยเขาตอบไม่ถึงสิบนาทีก็เริ่มหูตกก็ว้าวุ่นเลย แคปชั่นนี้นะครับเป็นแคปชั่นที่นิยมในยุคนี้มาก ผมมอบให้เป็นแคปชั่นแห่งปีครับผม คุณก้าวจิรายุเอาไปเลย ก็เป็นการเรียบเรียงใหม่ครับเป็นการคิดถึงเก่งซะด้วยเขาไม่ตอบก็ว้าวุ่นเลยครับก็เป็น สไตล์อย่างเงี้ยแหละครับ ลบหน่อยคนข้างรักจะกินหญ้า เออไม่มีเขาไม่รู้อยู่ได้มาแต่ตอนนี้เริ่มว้าวุ่นแล้วมึงอ่ะ ไปครับไปดูกันต่อไปกันดีกว่าครับผม การเป็นคนไม่คิดมากมันโคตรดีแต่ทำโคตรยากมันเก็บมาคิดตลอดแต่ถ้าใครทำได้คือมันดีต่อสุขภาพจิตจริงๆไม่ปวดหัวอันนี้จริงครับ หรือว่าถ้าเป็นทางธรรมเขาจะเรียกว่าปล่อยวาง ก็คือทุกสิ่งในโลกมันมีเกิดและมีดับและมันมีผ่านไปเสมอนะครับเรามองให้เห็นไม่ได้มีไว้เป็นนะครับฝากไว้สำหรับคนที่คิดมากนะครับก็บอกตรงเลยว่ายี่สิบห้าธันวาเป็นวันคริสต์มาสครับผม ไม่ใช่นะมันคริสต์มาส คิดน้อยๆแต่คิดลึกๆหมายถึงว่าคิดในระยะยาวลึกๆนะครับฉะนั้นนะครับไม่แปลกถ้าเราจะคิดมากแต่ถ้าเราไม่คิดเลยอันนั้นแปลกกว่านะครับ แต่ถ้าการคิดมากมันมีผลต่อสภาพจิตใจเรามันมีผลต่อสุขภาพร่างกายเราด้วยอันนี้ควรจะต้องคิดน้อยลงหรือว่าควรลำดับความคิดดีๆนะครับอะไรที่คิดอันนี้ถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่าถ้าคิดแล้วได้ตังค์คิดแม่งเลยแต่ถ้าคิดอะไรอะไรแล้วไม่ได้ตังค์อย่าไปคิดเยอะครับเพราะว่ามันจะจำแนกด้วยว่าแบบสิ่งคือไม่ได้บอกว่าให้มองเรื่องเงินนะครับแต่ให้มองว่าอะไรที่ลำดับความสำคัญก่อนอย่างเช่นคิดเรื่องงานก็คือคิดได้ตังค์คิดเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้ตังค์ก็จริงแต่มันทำให้บางอย่างเราดู drop ลงมันก็ควรจะต้อง ลำดับดีๆนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับไป ต่อไป นิสัยแบบนี้เก็บไว้ใช้ที่บ้านนะ วงเล็บถึงบางคน เออ บางทีกูไม่ได้ใจดีเหมือนคนที่บ้านมึงนะเว้ย คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับคือทุกอย่างมันต้องปรับเข้ากับสังคมไม่ใช่มึงเอาแต่ตัวมึงเป็นเป็นหลัก ไม่ใช่เอาแต่ตัวมึงเป็นใหญ่ งั้นมึงก็สร้างสังคมเองมึงก็อยู่ในป่าเลยเหมือนฤาษีไอ้เวร คิดแค่คิดนะครับแค่คิดแทนของของแคปชั่นนี้นะครับ ครับไปไปดูกันต่อไปกันดีกว่าครับ ไอ้เราก็ชอบลงสนามซะด้วยสิทีนี้ก็ลำบากเพื่อนก็ว้าวุ่นเลย ลำบากปอบไม่พอลำบากเรื่องของอาหารหมาอีก ไม่พอครับลำบากเรื่องของการพาไปเอาอีก เออ เขาบอกการกินเหล้าให้เป็นเรื่องของคอแข็งนะครับแต่หลังจากนั้นให้เป็นเป็นเรื่องของเพื่อนครับ คือแบกกูกลับด้วยไอเวน save นิดนึงครับ save ต่อสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายด้วยนะฮะกระเป๋าตังค์ด้วยก็ดีอะ save ด้วยก็ดีไปขอบคุณครับ อะไรไม่ชอบก็บอกดิแต่ไม่ปรับนะกูอยากรู้เฉยๆ เอออะไรไม่ชอบก็บอกดิกูจะทำบ่อยๆ <laughs> ถามว่าตรงเกลียดอะไรกูป่ะ <laughs> เออแคปชั่นอะไรเกลียดอะไรป่ะเออไม่ชอบก็อย่าทำไอเวน เออเดี๋ยวถ้ากูรู้ว่ามึงไม่ชอบอะไรบ้างกูจะทำบ่อยๆมีเรื่องเล่าหนึ่งแล้วกันขอเล่าหน่อยเล่ายาวๆแล้วกันครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งก็คือไปห้องเพื่อนครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าผมไปนั่งบนเตียงมันด้วยก็คือเป็นประชุมแบบประชุมเพื่อนๆกันแหละนั่งบนเตียงแล้วผมก็ไม่รู้ผมก็เอาขาขึ้นบนที่นอนเขาเพื่อนผมบอกว่า ไอโออย่าเอาขาขึ้นบนที่นอนผมก็ด้วยความกวนตีนอ่ะก็รู้คิดว่ามันไม่ชอบอ่ะก็ตีนอ่ะไปขยับขยำขยำแล้วก็เช็ดตีนบนที่นอนมันด้วยเออแม่งโกรธ อย่าทำมันไม่ดีนี่คนกวนตีนอย่างกูเนี่ยมันทำไง เออไปครับไปดูกันต่อไป เชื่อสุดใจเลยประโยคที่บอกว่าคนเราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างก็ต่อเมื่ออยากจะทำ จะเพื่อตัวเอง จะทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า หรือเพื่อใครสักคนก็ตามความรักไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ถ้าเขาไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยน ก็จริงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องความรักครับมันคือความเข้าใจและการอยู่ด้วยกันครับความรักมันคือการที่บอกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่กับคนนี้เราอยากอยู่กับคนนั้นแล้วยังซื่อสัตย์กับคนนี้แต่สิ่งที่ทำให้อยู่ด้วยกันได้คือการที่ปรับตัวและเข้าใจและจูนเข้าหากันมากกว่านะครับ ฉะนั้นการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เราอยู่ด้วยอ่ะมันเป็นเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับความรักไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องของความพยายามหรือการที่จะเข้าใจหรือการที่จะปรับตัวมากกว่ามันเป็นหลายอย่างครับชีวิตคู่มันละเอียดอ่อนครับส่วนตัวผมคือไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ก็เป็นคนที่ผ่านมาพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่ามันยากอยู่นะ ต้องบอกตรงๆเลยว่าใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้ในเวอร์ชั่นของการที่เข้าใจการที่อยู่กันเหมือนครอบครัวจริงๆที่เป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่พี่พี่น้องได้ในคนคนเดียวอ่ะเก่งมากครับผมยอมรับนะสุดยอดเลยต้องรักคนคนนั้นจริงๆด้วย ครับอันนี้นับถือจากใจนะครับไปไปต่อ คนที่แสดงออกชัดเจนว่าอยากมีเราในชีวิตนี่โคตรน่ารักจริงๆนะ ผมยืดสุดแขนเลย มันไม่ใช่แค่ความน่ารักมันคือความอบอุ่น มันเหมือนเราเป็นสิ่งมีค่าและเขาอยากรักษาเราไว้แล้วก็อยากเชิดชูเราใครที่มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่พิเศษแล้วเชิดชูเราแบบนี้นะผมบอกเลยว่าคนคนนี้โคตรโชคดี คืออะไรรู้ไหมฮะการทำให้คนเกลียดไม่ยากครับแต่ทำให้คนรักแม่งยากมากอันนี้แม่งสุดเลยยิ่งกว่ารักมันคือการที่มีคนสักคนหนึ่งชื่นชมและมองเห็นในความดีของเราอ่ะมากที่สุดของที่สุดแล้วนะครับชื่นชมคำนี้ผมชอบมากเป็นให้เป็น best of the day แล้วกันนะครับพูดไปงั้นแหละครับเดี๋ยวก็คงมีดีกว่านี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ ช่วงเวลาหนึ่งเคยรับรู้ว่าตัวเองมีความเศร้าในใจแต่ไม่รู้จะจัดการยังไงดีเพราะเป็นคนที่มีอะไรก็กดไว้ตลอดไม่เล่าให้ใครฟังไม่ระบายใดๆพยายามเมินเฉยกับความเสียใจแล้วใช้ชีวิตต่อก็พบว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดสิ่งที่เราควรทำตั้งแต่แรกคือการยอมรับว่า เราก็เสียใจเป็นเหมือนกัน จริงครับยังไงรู้ปะการที่เราเสียใจกับสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วกดมันไว้คือการเอาปัญหาหรือเอาความรู้สึกนั้นน่ะยัดไว้ใต้พรมไว้ในลิ้นชักลิ้นชักหนึ่งโดยที่เราไม่ได้เปิดมาดูนอกจากถ้าเราเปิดออกมาดูอ่ะเราจะเห็นความเก็บกดและมันสามารถโพกพูนเคยเป็นไหมฮะเราเก็บสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ในลิ้นชักเยอะๆอ่ะแล้วลิ้นชักมันล้นอ่ะพอมันล้นออกมามันจะหนักกว่าเดิมและเจ็บกว่าเดิมครับ ความรู้สึกหรือว่าความเข้าใจมันก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับมันหนักแล้วมันหนาวมากหนาวที่นี้คือแบบมันเย็นยะเยือกคือผมเป็นอยู่แต่สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับเรายอมรับว่าเออกูก็เสียใจแล้วกูแค่รู้สึกว่ากูจะไม่เสียใจต่ออีกแล้ว เก็ตไหมครับเราจงเรียนรู้กับมันครับอย่าไปคิดว่าเราจะหนีมัน ครับ ผมว่าปัญหาไม่ได้มีไว้หนีมันมีไว้แก้และเข้าใจมันแค่นั้นเองครับเรามองเห็นมันเป็นแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วออกไปแค่นั้นเองครับสู้ๆครับให้กับ แคปชั่นนี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่ใช่ type หรอกแต่พอเริ่มชอบเขาก็น่ารักมากกว่าใครทั้งหมดเช็ดแค่ สุดยอดมากครับ ตอนแรกไม่ใช่ type คือหมายความว่าอาจจะไม่โดนใจอาจไม่ได้สะดุดแต่พอเราเริ่มรู้จักใครแล้วมองในความดีของเขาเขาก็น่ารักมากๆครับต้องระวังเรื่องนึงนะเราควรมองในแง่ที่ไม่ดีของเขาด้วยและจงยอมรับด้วยว่าคนเรามีความไม่สมบูรณ์แบบ ครับถึงไม่ใช่ไทป์แต่ใจเราอยู่กับเธอนะ เอาไปเลยสิบคะแนนไปต่อไปครับ วินาทีที่รู้ตัวว่าไม่ได้ชอบเขาแล้วจริงๆคือตอนที่ไปเจอหน้ากันแล้วพบว่ากูชอบเขาคนที่อยู่ในความทรงจำไม่ใช่เขาในตอนนี้อ่ะ มันกลายเป็นว่าเขาในตอนนี้มันไม่ใช่ คนที่ทำให้กูตกหลุมรักได้ซ้ำๆ คือเขาคนยังเป็นคนคนเดิมในสายตาและรอยยิ้มยังเป็นคนเดิมแต่เหมือนไม่ได้ทำให้กูรู้สึกเหมือนก่อนได้อีกแล้วนะครับ ก็เป็นความรู้สึกอะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ผมเข้าใจครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า อดีตก็คืออดีตก็คือความทรงจำที่ดีแต่การที่ไปรู้สึกเหมือนกับการที่ไปเจอหน้าแล้วไม่รู้สึกกับสิ่งนั้นแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักครับมันคือไม่ได้รู้สึกแล้วอะ จริงๆมันก็เป็นแค่ความรู้สึกอะครับเก็ตไหมครับ เหมือนกับสิ่งหนึ่งเหมือนก็อะเหมือนว่าง่ายๆเลยถ้าถ้าให้ผมยกตัวอย่างวันหนึ่งอะตอนเนี้ยผมอยากกินผัดกะเพราอะแล้วอาจจะเป็นวินาทีถัดไปผมไม่อยากกินผัดกะเพราแล้วอะมันแค่นั้นเองครับความความรู้สึกอะ จริงๆนะชอบมันก็เป็นความรู้สึกบางส่วนแต่รักนี่คือมากกว่านั้นนะครับรักคือสิ่งที่เราเห็นความดีงามในตัวเขาด้วยฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นมันมีผ่านมาและเปลี่ยนไป และยุคนี้ครับผ่านไปมาแล้วมันไวมากครับฉะนั้นความรู้สึกอ่ะมันเปราะบางสถานะก็เปราะบางเช่นเดียวกันครับเช่นสถานะแฟนเปราะบางมากๆฉะนั้นจะทำอะไรก็นึกถึงใจเขาใจเราดีๆครับฉะนั้นจะเป็นเหมือนแบบนี้ครับเหมือนกับแคปชั่นนี้ที่ว่าเราไม่ได้รู้สึกกับสิ่งนั้นแล้วอ่ะมันทำให้ ไม่ได้ไปต่อด้วยกันครับ ไป ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดนี่เรื่องจริงบางครั้งตัวเรานี่แหละที่เผลอไปสร้างบาดแผลในใจให้ใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือบางครั้งเราอาจจะตั้งใจแต่ในตอนนั้นเรายังตระหนักไม่ได้ว่ามันไม่ควรทำไม่ควรทิ้งรอยแผลในใจไว้ให้ใครอยากขอโทษทุกคนที่บางครั้งเราอาจจะ toxic เกินไปโดยไม่รู้ตัวอย่างน้อยครับ ยังมีการขอโทษอันนี้โคตรดี การทำอะไรโดยที่ไม่รู้ไม่ผิดนะครับแต่สิ่งที่ผิดคือรู้แต่ยังทำอันนี้คือไม่น่าให้อภัยครับ คือผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมไม่มี common sense นั่นเลยผมขอพูดเลยเพราะว่าบาง common sense น่ะมันต้องใช้การ มีประสบการณ์เยอะหรือคือด้วยเราเป็นคนที่มาในด้าน creative บางอย่างบางตอนคือไม่ได้อ้างนะครับคือบางอย่างบางตอนมันจะมาในเวอร์ชั่นของการคิด ในเป็นความเป็นตัวละครแต่เราลืมคิดไปว่าบางทีในชีวิตคู่มันจะมีหลายอย่างซับซ้อนเช่นบางอย่างคำว่าไม่ของผู้หญิงก็คืออยากให้ทำคือเขาคือ get ไหมครับไม่ของผู้หญิง ก็คือทำดิทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเราผิดอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีผมไม่เข้าใจบางที body language หรือว่าภาษากายก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่เก็ตอะหรือว่าบางทีผมอาจจะคิดได้อีกมุมหนึ่งคือผมอาจจะอยู่ในภวังค์ของความรัก พอภวังค์ในความรักอะมันทำให้เราดูโง่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตาบอดเราไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเพราะเรายังตกหลุมรักเขาอยู่ แต่นอกนึงถ้าเราถอยออกมา ถ้าผมยกตัวอย่างอีกอีกครั้งนึงก็คือหมายความว่าความรักอะหรือว่าคนที่เป็นแฟนกันสำหรับผมนะมันอยู่ใกล้อย่างเงี้ยครับพอมันอยู่ใกล้อะมันมองไม่ชัดครับถ้าเราได้ถอยมาอีกอันนึงมันได้เห็นมากขึ้น แต่ความรู้สึกอาจจะน้อยลงนิดนึงแต่ใช้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าใช้ common sense มากขึ้น มันก็อาจจะเป็นจริง อันนี้ผมกำลังกำลังเทียบเคียงตัวเองอยู่นะครับ ไม่ได้บอกตัวเองเก่ง แต่แต่กำลังจะบอกว่ามองในมุมผม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อความนี้ที่ทำให้ผมได้ มาเห็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งด้วยครับ ผมก็บางทีก็มีมุม toxic โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แกเก่งมากครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรายการแคปฉันนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาในการอัด รายการนี้ถือว่าไวมากครับ เพราะผมรู้สึกว่าเหมือนได้ relax หรือว่าได้ เขาเรียกว่าไงดีได้ teach ตัวเองด้วยในในเวอร์ชั่นของแบบ teach คือรักษาตัวเองในในบางมุมที่เฮ้ยบางคำบางตอนมันกระทบใจเราอยู่นะครับเฮ้ยมันรู้สึกว่าเหมือนได้ฮิวตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้น ถ้าใครชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็มาดูกันได้เยอะนะครับ ก็อย่าลืมครับมีอะไรเสนอแนะใต้คอมเมนต์ครับ ผมจะรออ่านและรอชมอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่าน เจอกัน อี พี ต่อไปถ้ามีนะครับ ไป